GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่น่ารักนะคะและส่งกำลังใจไปยังทุกพื้นที่ด้วยส่งกำลังใจสำหรับคนที่กำลังไม่สบายอยู่นะคะมีคุณแม่คุณป้าแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายท่านก็มาเม้นบอกว่าไม่สบายทำนู่นทำนี่อยู่ทำงานไม่สบายก็ยังคงต้องทำงานชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นะคะแวมเองก็เหมือนกันเจ็บแขนมากๆแต่ก็อดไม่ได้นะคะมีข่าวด่วนมาก็ต้องอัพอยู่ดียิ่งคิดว่าจะอัพให้น้อยลงกับยิ่งทำมากขึ้นกว่าเก่าอีกหวังว่าคงจะไม่เบื่อซะก่อนนะคะในช่วงเย็นของวันนี้เราก็ได้หวีดสบกันไปนะเซียวจ้านสตูดิโอส่ง vlog ของเซียวจ้านรวบรวมช่วงเวลาแห่งความทรงจำเซียวจ้านไปยังสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็ถ่ายศิลปะวัฒนธรรมของทางฝั่งประเทศจีนเนี่ยมาแชร์ให้แฟนๆได้เห็นกันด้วยได้ดูกันด้วยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่จีนเซียวจ้านก็ถ่ายแฟนคลับทั่วโลกได้เห็นกันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆสำหรับ vlog นี้ความยาว8นาทีกับอีก31วินาทีเป็นเซียวจ้านที่ต่างประเทศด้วยในตอนที่เซียวจ้านเดินทางไปมิลานแฟชั่นวีคถ่ายปกนิตยสาร Esquire เซียวจ้านปั่นจักรยานออกกำลังกายถ่ายซีรีส์เล่นเทนนิสนะคะมาครบเลยจริงๆขอบคุณเซียวจ้านมากๆเลยค่ะยิ่งดูเราก็ยิ่งแบบคิดถึงเซียวจ้านมากกว่าเก่าอีกแล้วก็ส่งกำลังใจกับเซียวจ้านสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เหมือนเดิมนะคะมังกรหยกวันนี้เซียวจ้านมีอัปเดตเขาเวยปอด้วยนะคะเป็นโฆษณาของกระดาษซินเซียนอินเซียวจ้านบอกว่าก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าไปด้วยกันกับ Hardtech นะครับเซียวจ้านมาในชุดสีขาวบริสุทธิ์นะคะหล่อมากและนอกเหนือจากนั้นเซียวจ้านก็ยังเป็น Global Brand Ambassador ของ Hardtech เป็นโฆษกระดับโลกนะคะขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านค่ะในส่วนงานโฆษณาเซียวจ้านอัพหลายตัวมากๆเลยนะคะแล้วก็โรโบร็อกนี่ก็บอกว่าพื้นที่และเวลาขนาดเล็กสามารถที่จะรองรับจินตนาการของชีวิตที่ซับซ้อนของชีวิตเนี่ยได้หรือเปล่ามาเพลิดเพลินกับชีวิตที่อิสระและสม่ำเสมอทั้งภายในและก็ภายนอกของขวัญจากชีวิตสมกับความรักทุกประการตลอดชีวิตพรุ่งนี้เราจะรอดูไปพร้อมกันเมื่อวานนี้เราก็ได้หวีดกับเซียวจ้านนะคะสำหรับเซียวจ้านไลฟ์เลี้ยวเลี้ยวเหมยไอ้เขาเลี้ยวเลี้ยวเหมยก็ส่งเบื้องหลังให้เราได้ดูกันด้วยค่ะเซียวจ้านหล่อน่ารักมากๆทุกครั้งเวลาที่เซียวจ้านไลฟ์เราก็จะอิจฉา MC อิจฉาพิธีกรนะคะคนที่แบบได้อยู่กับเซียวจ้านตลอดจะมีอยู่2ท่านด้วยกันนี่แหละเป็นไลฟ์ที่โหได้ใกล้ชิดเซียวจ้านยาวนานมากๆขอบคุณไอ้เขาเลี้ยวเลี้ยวเหมยด้วยนะคะที่ได้อัพเบื้องหลังมาให้เราได้ดูกันมาที่ข่าวดีข่าวนี้บ้างนะคะขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะเวยป๋อก็มีการประกาศรางวัลค่ะตัวละครชายยอดนิยมประจำช่วงของซัมเมอร์เซียวจ้านอยู่ในอันดับที่1เลยนะคะบทบาทเสืออิงนอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีบทบาทเสี่ยวชิงเซิงสำหรับซีรีส์เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นตรงนี้แหละเป็นปัญหาแน่ๆในการที่จะประกาศรางวัลนะคะสำหรับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในส่วนของซีรีส์ประจำปี 2023 เซียวจ้านต้องชิงกันเองแน่ๆ ระหว่างสืออิงและเซียวชุนเซิงและเซิงหยางขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะบทบาทที่สุดแสนจะประทับใจสำหรับซีรีส์3เรื่องของเซียวจ้านที่ on air ในช่วงปีนี้ แต่ในซองซัมเมอร์นะคะที่มีการประกาศออกมาเนี่ยเซียวจ้านก็ติดนะคะ ครั้งที่ 3 แล้วก็ที่ 1 บทบาทของสืออิงนะคะจากลำนำกระดูกหยก และเซียวชุนเซิงจากวันที่ฝันเริ่มต้น
现在在黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
ในส่วนของหวังอี้ป๋อวันนี้ค่ะกับวิดีโอที่ชื่อว่า Just Burning เป็นวิดีโอโปรโมทนะกีฬา Break Dance หรือว่า Breaking กีฬาใหม่ที่บรรจุเข้าไปในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ตอนนี้เรียบร้อยมาอย่างเป็นทางการแล้วในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะหวังอี้ป๋อมา 2 ลุคด้วยกันนะคะลุคคุณชายไป คุณชายไปกับเฉินซัวนั่นเองถ่ายทำดีมากๆเลยนะคะถ่ายทำที่วนอุทยานแห่งชาติ พื้นที่ชุ่มน้ำซีซีที่เมืองหางโจวนั่นเอง สวยงามมากๆค่ะหวังอี้ป๋อลุคนี้หวังอี้ป๋อมีเชิญชวนด้วยนะคะว่าสวัสดีครับทุกคนผมหวังอี้ป๋อนะครับวิดีโอโปรโมทกีฬา Breaking ของหางโจวเอเชียนเกม Just Burning ก็ได้ปล่อยออกมาแล้ว ให้พวกเรานั้นท่องไปในอดีตและปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ แล้วก็คว้าชัยชนะในเอเชียนเกมไปด้วยกัน เมื่อเห็นวิดีโอโปรโมทนี้ค่ะ แล้วก็เห็นสถานที่สำหรับสถานที่ถ่ายทำ location คือถ่ายทำที่อุทยานแห่งชาติพื้นที่ชุ่มน้ำ CC National Wetland Park มันทำให้แวมคิดถึงรูปนี้ของหวังอี้ป๋อในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2022 ที่หวังอี้ป๋อไปยืนอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะกลายเป็นจุดเช็คอินไปเลยนะคะ มีแฟนๆเนี่ยโหไปเข้าแถวต่อแถวถ่ายรูปกันเยอะมากๆแวมยังจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้สำหรับหวังอี้ป๋อที่หางโจวตอนนั้น ก็เป็นวิดีโอที่งดงามมากๆเลยให้ร่วมสมัยค่ะ ทั้งอยู่ในส่วนของย้อนยุคแล้วก็อยู่ในส่วนของปัจจุบัน เป็นวิดีโอที่รัฐบาลจีนนะคะตั้งใจที่จะทำเพื่อส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาสำหรับนักกีฬา breaking หรือว่า break dance เราเองก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะคะ ตอนนี้หลายคนก็โหดูเอเชียนเกมกันวอลเลย์บอลก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆ ดีใจมากๆเลยนะคะที่เราชนะโคลอมเบีย แล้วก็หลายๆประเทศ สนุกดูเดือดมัน ส่งกำลังใจถึงนักกีฬาไทยของเรานะคะในทุกประเภทกีฬากันเลยค่ะ fighting หวังอี้ป๋อในสองงานโฆษณาค่ะก็มี Redmi Note 13 Pro นั่นเอง เป็นโฆษณาตัวเต็มนะคะ แล้วก็โฆษณาแบบย่อยๆ โฆษณาแบบ comedy ออกตลกๆก็มา หล่อน่ารักมากๆเลยนะคะ และสูทของหวังอี้ป๋อเนี่ยมาสะดุดอีกแล้ว ไม่อยากจะ ship นะก็ไม่เหมือนกับเซียวจ้าน สอบสูทที่เซียวจ้านถ่ายนะคะ ภาพนิ่งของ L'Oreal Pro นี่แหละเป็นความคล้ายความเรียวแบบธรรมชาติมากๆสำหรับเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อนะคะ คนที่ชื่นชอบเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อแบบเราเห็นเนี่ย เราก็หวีด เราก็ดีใจ แล้วก็ยิ้ม อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ คนรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อ อะไรก็ตามที่คล้ายกันนะคะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับเรานั่นเอง มันอธิบายไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆหวังอี้ป๋อก็มีโปรโมท Audi ด้วยนะคะ ส Audi Q4 e-tron หอบสเก็ตบอร์ดมาด้วยอย่างที่เราเห็นนี่แหละนั่นก็เป็นเรื่องราวของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้ส่งกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวของการทำงานค่ะ แล้วก็สำหรับซีรีส์ของหวังอี้ป๋อที่เพิ่งจะปล่อยภาพโปสเตอร์ออกมาอย่าง Golden Journey ตอนนี้ก็มีเป็นคลิปนะคะที่แบบ แอบถ่ายอะไรประมาณนี้ ยังไม่มีออกมาจาก Official นะคะ ถ้ามีออกมาเมื่อไหร่ก็จะได้นำมาอัปเดตต่อไป ทุกๆคนคงจะเห็นกันไปแล้วนะคะ มีอยู่ไม่กี่คลิป ที่หลุดออกมาจากทางด้านของกองถ่ายหวังอี้ป๋อร่วมแสดงกับคุณหลี่ซิน แล้วก็คุณหวังหยาง Golden Journey นะคะมี plan ที่จะฉายในช่วงปีหน้าปี 2024 แล้วก็สำหรับแฟนๆ นะคะ fic เสียงค่ะ เรื่อง Love Me If You Can ขอโทษได้โปรดอย่าหยุดรักผม ตอนแรกนะคะแวมคิดว่าแวมจะทำไปถึง EP 27 แต่ว่าเรื่องราวทุกอย่างมันก็คลี่คลายไปหมดแล้วแวมก็ไม่อยากที่จะยืด EP 26 ก็จบแล้วนะคะ พอเท่านี้แหละ เนื้อหามันก็มาครบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณความรักที่มีผ่านตัวละครนะคะ ที่เราจินตนาการไปด้วยกันเซียวจ้านนะคะ บทบาทของปารีสคุณชายประกาศ แล้วก็ลูเทเซีย หวังอี้ป๋อบทบาทขององค์ชายโชเรนค่ะ แล้วก็โยมทูตเร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ คือทำแต่ละ EP มันใช้ระยะเวลายาวนานมากๆ 2 วัน 3 วันกว่าที่จะเสร็จ อ่านแล้วอ่านอีกนะคะตอนนี้ข้อแขนก็อักเสบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากว่ายกแขนข้างขวาแบบนานมากๆ เวลาที่เราตัดต่อตัดคลิปตัดเสียงไว้มาขอเบรกไปก่อนนะคะสำหรับซีรีส์ fic เรื่องใหม่ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับช่วงค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ